ต้องหายาก่อนนะ
จะเอา
เอาพ่อดีครับ you know
มันเดินได้นะแต่ว่า มาดิเข้ามาดิ
แล้วฟาร์มอันนี้ทำไงอะฟาร์มแครอทนี่จะปลูกทีเดียวเลยไหม
ได้เพ ได้เพนี่คืออะไรครับ
ได้เพนี้ก็หมายถึงแรงนั้นนะครับ
ทางนั้นนี่คืออะไรครับ
ก็คือได้ที่เอาไว้รัดคอพ่อกับแม่มึงที่ดอนเด้ากันประมาณนั้นอ่ะ
นอนเด้าคืออะไรครับ
ดอนเด้าก็หมายถึง อีบอมกับอีแจ็คและอีขาวไปรวมตัวฟิวชั่นกันกลายเป็นมาสไรเดอร์
แล้วอีจอนคืออีจอนคืออะไรครับ
มาไรเดอร์อะไรดิ เข้าใจไหมกูขี้เกียจกูขี้เกียจเอ่อเซ็นเซอร์คำเข้าใจไหมฮะ ฮะ
ซอมบี้จากไหน เซนเตอร์อะไรอะไรอ่ะ ได้
ทำไมคนที่รักนั้นต้องมาจากกัน ทำไมเป็นอย่างนั้นฉันยังไม่เข้าใจ
นั่นก็คือป้าป้าตื้นครับ
ทำไมต้นหญ้าใน texture pack ของอะไรวะ ซีลอสนี่มัน มองไม่เห็นต้นหญ้าเลยวะ
จำเต้าเรื่องเขาใจอ่ะ มีเอาเหรอ
ที่บ้านน่าจะมีกระดูกมั้ง บอมตีเราตายเลยนี่
ดีถ้าแบบมีใครชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวกี่หัวใจ
เหลือสี่
เราจะฆ่าตัวภายในหนึ่งครั้ง
อะไรของมึง
แต่ฟัน ฟันฟันไม่ได้เหรอ ฟันไม่ได้แล้วเมื่อกี้ วัดเถอะ
แค่
ที่พรวนดินฉัน
เสียงซอมบี้เหรอ
เรามีอะไรจะให้ ว้าว
ไอ้บอมเกะกะ
โยนทำไมอ่ะ ทำไมตรงนี้เป็นแหว่งอยู่วะ
คิดค่าดีกว่า เกะกะไอ้บอมเอาไว้ทำฟาร์ม
ไม่ไม่มีอ้อยบ้างเลยเหรอ
ไม่มี หาที่ขุดเหมืองก่อนดีกว่า
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม ตรงนู้น
ลาก่อย เจอกันเมื่อชาติต้องการ โอ้ไม่มีอาหารตายหาแล้ว เดี๋ยวรอด
เฮ้ยเหมืองตันโคตรเซ็ง
มาถึงทางตัน
เธอและฉัน เรากันอะไรเรายังรักกันใช่ไหม ฉันว่าเราหยุด
ร้องมั่วๆวะ
ก่อนดีไหม ซุปเปอร์โค
ซุปเปอร์ด็อก
ไอ้ที่หมาบินได้ใช่ไหม
หาเป็นได้นี้พามึงจี้นะ
อะไรวะพายมึงตี้ พีมึงใต้อะ อะไรของไอ้บอมวะ
เฟิร์สมึงต่อ เอ้ย อยากพูด
หลายคนถามนะว่าอะไรวะ ผมใช้การ์ดจออะไรนะผมใช้ จี ที สามร้อยนะเอ้ย จี ที เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบนะครับ เจ็ดสามศูนย์นั่นเองนะครับ
ขี้บ่น ไปถามวะ
ที่จริงผมมันใช้ไอ้นู้นอะ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์นะครับแต่ เป็นบอร์ดระเบิดนะครับก็เลยต้องใช้ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ
ไปถามวะ
เศร้าหนักมาก
ไปถามวะ
เนื่องจากตัวนั้นมันกินไฟระดับ High Pixel เลยนะครับ
ไปถามวะ
พ่อมึงตอบมั้งไอ้ไอ้ไก่บอมไหม โอเค
เขาอาจจะเพิ่มเพิ่มแบบไม่หมดเลย
อย่าคุณตีน
โอเคจัดไป
เราจะขุดไปที่ วาย สิบสองนะครับเพื่อหา ถ้ำเล็กๆนะครับ
เรียกว่าฮะ
โอเคขุดไปเรื่อยๆ
หนึ่งหนึ่งได้
หนึ่งหนึ่งพ่อคุณสิครับ
เห็นเร่งสปีดกิฟ บ่นบ่นทำ
ไม่ไงมันจะมีท่อนที่ไม่เร่งด้วยไง
บ่นกูได้ถามมึงยังวะ
เฮ้ย เหล็กนี่ตึม
เอาคงรักกันเอาไว้
บอมช่วยคราฟมันนะให้ให้หน่อยดิ ให้ อะไรวะพิกแอ๊กอะ
ห้าสิบดู
พายมึงต่อ
เราวันนี้โยไม่ว่าง อ่ะเดี๋ยว ก่อนได้ไหม
ไอ้บอมเตาเผาหายไปไหนหมดวะ ถามไม่ตอบไปเด็กกระจอกเอ้ย
เอาจิ้นสอง
เอ้าแล้ว
เห็นนะเห็นนะ
จะเดินยังไงอะ
ก็แบบนี้ไง เราจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เออแหละ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย เอามานี่ได้ไงเอา
เอาแล้วบอมเอา
หาย
เอาชูการ์เคนมาจากไหน
ไม่มีมีมี
อืมพ่อยืนถือเมื่อกี้อะ แค่กากขวางประตูที่ผ่าน
<laughs> ดาบกูอยู่ไหน
เอ้าตีได้ไงวะเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าเอ้าผีหลอกอะ
<laughs> เอา ไอ้โจโรเล็ก
เอ้า อย่าตีอย่าตีอย่าตี ตีหาป๊าป๊าคุณสิครับ
โอ้ยแหลก อืม เอามาข้างนอกได้ไงวะ ติดหน่อย โอเคได้
ตีตายดิ
ไม่ <laughs> ดาบเหล็กกูหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
<laughs>
โดนเหล็กไปหมดเลย ไปนอนดีกว่าไป
นอนเนี่ย
เออเราไม่หลับไม่นอนโนสลีปไม่ต้องนอน อ๋อพี่แอกหายว่ะ
<laughs>
ของอะไรไม่ทำฟาร์มแกะอะไรแบบนี้
ทำ
โดนฆ่าแกะทำปุ๊ไก่
ขุดเหมืองกันดีกว่า
โดนแน่โดนแน่แน่ โดนแน่แน่
เมื่อไหร่ MInecraft หนึ่งจุดเก้า จะมาวะเนี่ย
ประมาณห้าสิบดู
เฮ้ย
ห้านี่คือสวัสดีมา
สวัสดีหัวพ่อคุณสิครับ นี่เหลืองข้าวเหรอ แถวนี้ต้องมีเหมืองแน่นอน นั่นไง แต่ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้นะ
หนึ่งได้
หนึ่งหนึ่งพ่อคุณสิครับ เมื่อไหร่เจอเหมืองวะ
ฟังเสียงเลย
มีแต่เสียงค้างคาวแต่ไม่รู้อยู่แถวไหน
ไม่มีอาหารกินโอ้ย
หา skeleton อ่ะเรามาทำเป็น bone meal
ห้าสิบดู
อีเหี้ยนึงไปขอบริษัทห้าสิบตูไปฮะ